สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็ผู้ปกครองทุกท่าน มาเจอกันนะคะสัปดาห์นี้ในหน่วยที่มีชื่อว่า อาชีพในฝันค่ะ สาระที่ควรรู้นะคะในหน่วยอาชีพในฝัน มีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
หนึ่ง ชื่ออาชีพ
เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
สอง
ชอบไปชอบไปโรงเรียน
หน้าที่ และการแต่งกาย
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
สาม สถานที่ที่ใช้ในการประกอบอาชีพ
เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
สี่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพ และก็ห้าค่ะเด็กๆ ความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพค่ะ ต่อไปเราไปเรียนรู้กันนะคะในเรื่องของชื่ออาชีพ หน้าที่ และก็การแต่งกายกันค่ะเด็กๆ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครู
อาชีพอะไรคะเด็กๆ เหมือนคุณครูปิ๋มเลยค่ะ
เราทุกคน
ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คืออาชีพคุณครูนั่นเองค่ะเด็กๆ มีหน้าที่นะคะ อบรมสั่งสอนให้เด็กๆ เป็นคนดีนั่นเองค่ะ
เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ต่อไปนะคะก็คืออาชีพทหารนั่นเองค่ะเด็กๆ มีหน้าที่นะคะ ปกป้องป้องกันประเทศของเรานะคะจากศัตรู และก็ดูแลความสงบเรียบร้อยของประเทศค่ะ
ใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน
ต่อไปนะคะก็เป็นอาชีพตำรวจค่ะ มีหน้าที่นะคะ จับคนที่ทำผิดกฎหมายค่ะ แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนนั่นเองค่ะ
ไปชอบไปโรงเรียน
ต่อไปนะคะก็คืออาชีพนักร้องค่ะ มีหน้าที่นะคะให้ความสุขให้ความบันเทิงกับพวกเราค่ะ ต่อไปก็เป็นบุรุษไปรษณีย์ค่ะ มีหน้าที่นะคะ ส่งของเมื่อพวกเราเนี่ยสั่งของบุรุษไปรษณีย์ก็จะมาส่งของให้กับเราที่บ้านค่ะเด็กๆ อาชีพคุณหมอนะคะเด็กๆ มีหน้าที่ดูแลรักษาคนไข้ค่ะ อาชีพพยาบาลค่ะเด็กๆ มีหน้าที่ดูแล
โรงเรียน
ผู้ป่วยค่ะ
คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่
อาชีพชาวนาค่ะเด็กๆ มีหน้าที่นะคะ ปลูกข้าวนะคะทำนาให้กับพวกเรานั่นเองค่ะ อาชีพชาวนานะคะสำคัญมากค่ะ
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
หรือเรียกอย่างหนึ่งนะคะว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติค่ะเด็กๆ เป็นต้นนะคะเด็กๆ ทุกอาชีพนะคะเด็กๆมีประโยชน์และก็มีความสำคัญต่อตนเองและก็สังคมค่ะ เราควรชื่นชมนะคะและก็ให้กำลังใจกันค่ะ และไม่ควรนะคะดูถูกอาชีพสุจริตของคนอื่นนะคะเด็กๆ
ครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
ต่อไปเราไปเรียนรู้นะคะกับคุณครูออมในเรื่องของสถานที่ในการทำงานของแต่ละอาชีพกันค่ะ
เราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมาในชุดของชาวนานะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหัวข้อสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพ เรามาเรียนหัวข้อแรกกันเลยค่ะ สถานที่ในการทำงานของแต่ละอาชีพนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง อันดับแรกก็คือโรงเรียนค่ะ ก็จะมีคุณครู แล้วก็โรงพยาบาล ก็จะมีคุณหมอ คุณพยาบาล ท้องนาหรือว่าทุ่งนา ก็จะมีชาวนานะคะ ท้องทะเล ก็จะมีคุณลุงชาวประมง สถานีตำรวจ ก็จะมีคุณลุงตำรวจ ที่ทำการไปรษณีย์ ก็จะมีพี่บุรุษไปรษณีย์ ค่ายทหารหรือว่าชายแดนนะคะ ก็จะมีคุณททหารอดทน ที่คอยปกป้องดินแดนของเราจากศัตรูนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาเรียนรู้อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพต่างๆนะคะ คุณครูก็จะมีกระดาน ชอล์ก หนังสือ คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อื่นๆเป็นต้นนะคะ พี่ทหาร มีปืน คุณตำรวจ ก็มีปืน กุญแจมือ นกหวีด คุณหมอ คุณพยาบาล ก็จะมีที่ตรวจใช้สำหรับตรวจฟังนะคะ แล้วก็เข็มฉีดยา แล้วก็ยารักษาโรคต่างๆ ชาวนา ก็จะมีเคียวเกี่ยวข้าว และก็หมวกใช้สำหรับบังแดดนะคะ พ่อครัว ก็จะมีหม้อ กระทะ ตะหลิว นักร้อง ก็จะมีเครื่องดนตรี นี่ก็คืออุปกรณ์ในการประกอบอาชีพต่างๆ ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ต่อไปเด็กๆมาเรียนรู้ความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพจากคุณครูนิวกันนะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพกันค่ะ อาชีพทุกๆอาชีพย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็มีความสำคัญทุกอาชีพเลยนะคะเด็กๆ คนที่จะประกอบอาชีพต่างๆ ต้องมีความชอบ มีความรัก มีความศรัทธา และมีความซื่อสัตย์ในอาชีพของตนนะคะ และแต่ละอาชีพยังต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกด้วยนะคะเด็กๆ
ระดับชั้นเตรียมปฐมวัย ระบายสีภาพอาชีพต่างๆค่ะ เกมการศึกษานะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันค่ะเด็กๆ ระดับชั้นประถมวัย ระบายสีภาพ อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพต่างๆค่ะ เกมการศึกษา โยงเส้นจับคู่นะคะ อาชีพแล้วก็สถานที่ทำงานของอาชีพต่างๆค่ะทำมาสมครูด้วยนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะเด็กๆ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เวลาออกจากบ้านนะคะ ต้องสวมแมสทุกครั้งค่ะแล้วก็หมั่นนะคะ ล้างมือนะคะกับแอลกอฮอล์ค่ะ ให้เป็นประจำนะคะ ก่อนจะจบหน่วย อาชีพในฝันนะคะเด็กๆ คุณครูก็มีเพลงสนุกๆ และก็นิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ คุณครูหวังว่านะคะในหน่วยอาชีพในฝัน คงจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ